Get ready for the countdown. Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
นายอดุลจันแก้ว ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ สังกัดโรงเรียนวัดไทรใหญ่ สปปนนทบุรีเขตสอง
สีสีสวัสดีมงคลชัยพ่อนาคเอ๋
เกิดเมื่อวันที่ สาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก
ย พ่อจะอุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์ในบวรพระพุทธศาสนา
สมรสกับ นางดุษณีจันแก้ว อาชีพรับราชการครู มีบุตรและธิดาสองคนคือ หนึ่ง นายณัฐพรจันแก้ว นักการเมืองท้องถิ่น ตำแหน่งรองนายกเทศมนตรีตำบลไทรน้อย สอง นางสาวณัฐยาจันแก้ว รับราชการสาธารณสุข ประวัติการศึกษา จบระดับชั้นประถมศึกษาที่โรงเรียนวัดไทรใหญ่ จบระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนไทรน้อย จบประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาที่วิทยาลัยครูสวนสุนันทา จบระดับปริญญาตรีที่วิทยาลัยครูจันเกษม จบระดับปริญญาโทที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง ประวัติการรับราชการ บรรจุครั้งแรกเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยสิบหก ในตำแหน่งครูจัตวาโรงเรียนวัดคลองตะคล้าย ตำบลไทรน้อย อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรี สอง มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ครูใหญ่ระดับสี่ โรงเรียนบ้านคลองพระพิมล หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ อาจารย์ใหญ่ระดับเจ็ด โรงเรียนวัดคลองตะคล้าย ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ผู้อำนวยการระดับแปด โรงเรียนชุมชนวัดไทรน้อย จังหวัดนนทบุรี ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ผู้อำนวยการระดับแปด โรงเรียนวัดไทรใหญ่ จังหวัดนนทบุรี หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดไทรใหญ่ จังหวัดนนทบุรี จนถึงปัจจุบัน
คติพจน์และอุดมการณ์คำขวัญประจำใจในการปฏิบัติตนและปฏิบัติงาน แล้วแต่โอกาสคือการรู้จักการให้โอกาสซึ่งกันและกัน หยิบฉวยโอกาสที่เป็นของตนเองตามเวลาที่เหมาะสม ไม่ใช่โอกาสที่ไปหยิบฉวยมาจากบุคคลอื่น สิ่งที่อยากจะฝากถึงน้องๆรุ่นหลัง เพื่อนำไปพัฒนาการศึกษาและการปฏิบัติหน้าที่ครูที่ดีของศิษย์ คือไม่เอาเปรียบผู้อื่น เพื่อความสำเร็จของตนเอง การทำสิ่งต่างๆ ควรเป็นไปตามระบบขั้นตอน อย่ามองแต่ความสำเร็จของตนเองเป็นใหญ่ ให้มองคนรอบข้าง มองส่วนรวม เพื่อการทำงานที่เป็นหนึ่งเดียวและเกิดสุข มุ่งมั่นและตั้งใจทำงานให้กับส่วนรวมและสังคม โดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆ นอกจากความสุขที่ได้รับ จะทำให้เรามีกำลังและมีพลังในการทำสิ่งดีๆ ให้กับนักเรียนและสังคม อย่ามัวแต่ใฝ่ใจเอาเปรียบซึ่งกันและกัน จะไม่มีโอกาสได้คิดสิ่งดีๆ ให้เกิดขึ้นเลย
นางดุษณี จันแก้ว ตำแหน่งครูคศสามวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ สังกัดโรงเรียนวัดไทรใหญ่ สปป.นนทบุรี เขตสอง เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด สมรสกับนายอดุลจันแก้ว อาชีพรับราชการครู มีบุตรและธิดาจำนวนสองคนคือ หนึ่ง นายณัฐพร จันแก้ว นักการเมืองท้องถิ่น ตำแหน่งรองนายกเทศมนตรีตำบลไทรน้อย สอง นางสาวณัฐยาจันแก้ว รับราชการสาธารณสุข ประวัติการศึกษา จบระดับประถมศึกษาที่โรงเรียนวัดไทรใหญ่ จบระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนไทรน้อย จบปริญญาตรีที่วิทยาลัยครูพระนคร จบการศึกษาระดับปริญญาโท ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ประวัติการรับราชการ บรรจุแต่งตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบหก ในตำแหน่งครูจัตวา โรงเรียนวัดไทรใหญ่ และเลื่อนเป็นครูตีเมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เลื่อนเป็นอาจารย์สองระดับเจ็ด ปัจจุบัน ตำแหน่งครูคศสาม วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ
ครูคนเดียวเท่านั้นที่สรรสร้าง แสงสว่างมาให้ใจหรรษา เป็นเด็กๆที่ดีมีปัญญา เหนืออาณาจักรไทยทั่วไพรวัน
สิ่งที่อยากจะฝากถึงน้องๆรุ่นหลัง เพื่อนำไปพัฒนาการศึกษาและการปฏิบัติหน้าที่ครูที่ดีของศิษย์
ครูคือผู้ให้และเสียสละ ขอให้ทุกคนมีจิตวิญญาณของความเป็นครู เป็นแบบอย่างที่ดีแก่นักเรียน เพื่อนครูและคนทั่วไป ทั้งกาย วาจา ใจ ปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพครูทั้งเก้าข้อ ถือว่าเป็นครูที่ดีของศิษย์อย่างแท้จริง
นางสาวสุราย อนุพลวิทยา ตำแหน่งครูคศสาม วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ สังกัดโรงเรียนวัดไทรใหญ่ สปป.นนทบุรี เขตสอง เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ประวัติการรับราชการ บรรจุเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบหก ตำแหน่งครูจัตวา โรงเรียนบ้านคลองฝรั่ง ตำบลไทรน้อย อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรี สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยสิบแปด เลื่อนเป็นตำแหน่งครูตรี โรงเรียนวัดไทรใหญ่ จังหวัดนนทบุรี หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ ครูชำนาญการพิเศษ จนถึงปัจจุบัน
คติพจน์ อุดมการณ์ คำขวัญประจำใจในการปฏิบัติตนและปฏิบัติงาน ทำวันนี้ให้ดีที่สุด สิ่งที่อยากจะฝากถึงน้องๆรุ่นหลังเพื่อนำไปพัฒนาการศึกษาและการปฏิบัติหน้าที่ครูที่ดีของศิษย์ ความสุขเกิดจากการได้ให้
ปากกาหัวใจ เขียนชื่อครูไว้บูชา จารึกพระคุณสูงค่า ผู้นำวิชามาให้ เป็นศิษย์มีครูจึงยืนสู้อย่างผู้มีชัย
นางเสาวนิช อัจฉริยบุตร ตำแหน่งครูคศสาม วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ สังกัดโรงเรียนวัดไทรใหญ่ สปป.นนทบุรี เขตสอง เกิดเมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ประวัติการรับราชการ บรรจุเมื่อวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบแปด ในตำแหน่งครูจัตวา โรงเรียนวัดดอนพรม ตำบลดอนพรม อำเภอบางแพ จังหวัดราชบุรีเลื่อนเป็นครูตี โรงเรียนบ้านดอนกลาง จังหวัดขอนแก่น เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้า ร้อยสามสิบ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า อาจารย์สองระดับเจ็ด โรงเรียนวัดคลองเจ้า จังหวัดนนทบุรี ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดไทรใหญ่ จังหวัดนนทบุรี
การเป็นครูนั้นไซร้ไม่ลำบาก แต่สอนดีนั้นยากเป็นหนักหนา เพราะต้องใช้ศิลปวิทยา อีกมีความเมตตาอยู่ในใจ
สิ่งที่อยากจะฝากถึงน้องๆรุ่นหลัง เพื่อนำไปพัฒนาการศึกษาและการปฏิบัติหน้าที่ครูที่ดีของศิษย์
ความเป็นครู เราไม่ได้เป็นแค่ชื่อหรือตำแหน่ง แต่ความเป็นครูนั้นมันต้องอยู่ในจิตสำนึกของจิตใจตลอดเวลา ความรู้มีมากมาย หามีประโยชน์ไม่ ถ้าเราไม่ตั้งใจทำหน้าที่ในการสั่งสอนศิษย์ให้เต็มความรู้ ความสามารถ ความเอาใจใส่ ขวนขวายหาความรู้ และความรับผิดชอบต่างหาก ที่ครูควรมีและนำมาใช้ในชีวิตของความเป็นครู เพื่อทำให้เกิดความภาคภูมิใจในตนเองและวงตระกูล
นายวิสิทธิ์ คนราม ตำแหน่งครูคศสามวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ สังกัดโรงเรียนวัดไทรใหญ่ สปปนนทบุรีเขตสอง เกิดเมื่อวันที่ หก สิงหาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ประวัติการรับราชการ บรรจุครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับห้า โรงเรียนวัดคลองเจ้า ตำบลทวีวัฒนา อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรีปัจจุบัน ตำแหน่งครูคศสามวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ สังกัดโรงเรียนวัดไทรใหญ่ สปปนนทบุรีเขตสอง
การทำงานจะสำเร็จหรือล้มเหลวไม่ใช่เพราะคนอื่น แต่เพราะตัวเราเองเท่านั้น สิ่งที่อยากฝากน้องๆรุ่นหลังเพื่อนำไปพัฒนาการศึกษาและการปฏิบัติหน้าที่ครูที่ดีของศิษย์ อย่าคิดว่าตนเองเก่งเหนือผู้อื่นเสมอ ควรทำงานด้วยความรอบคอบและอ่อนน้อม ช่วยเหลือดูแล ปรับปรุงสถานที่ทำมาหากินให้ดี อย่าเกี่ยงงาน
โบกมือลา เสียงเพลงครวญมาต้องลาแล้วเพื่อน กี่ปีจะลับเลือนฝากเพลงคอยย้ำเตือนหวนให้ จากกันไกล แม้เพียงร่างกายแต่ใจชิดไกล เมื่อใจเราซึ้งใจ ร่วมทางไม่ร้างไกล ไม่มัน ขุนเขาไม่อาจขวางสายทานเพียงทำได้ ความหวังยังพริ้งพรายเก่าตายมีใหม่เสริมชีวิตที่ผ่านพบ มีลบย่อมมีเพิ่มขอเพียงให้เหมือนเดิ กำลังใจ อย่าอาวรณ์ รักเราไม่คลอนคลางแคลงแลงนาย ให้รักเราละลายกระจายในพ้องคนผู้ทุกทนตลอดกาล